เสลดพังพรตัวผู้ เสลดพังพรจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับสำหรับเสลดพังพรตัวเมียจะมีชื่อก็คือชื่อพญายอ พญายอเนี่ยก็จะมีฤทธิ์คือรักษาพวกโรคเริมงูสวัดซึ่งเสลดพังพรตัวผู้ก็สามารถมีฤทธิ์เหมือนกับตัวเมียนะครับ แต่ว่าความเข้มข้นอาจจะไม่เท่าตัวเมีย ความแตกต่างระหว่างตัวผู้ของกับตัวเมียนี่ก็คือเรื่องของ ลำต้นลำต้นของตัวผู้เนี่ยจะมีหนาม ซึ่งมักนิยมปลูกเอาไว้เพื่อกันงูเลื้อยเข้าบ้านนะครับ เพราะว่างูเนี่ยมาเจอหนามเขาก็ไม่เลี้ยวลุยเข้ามาก็เลี้ยวหลบกันไปนอกจากนี้เสลดพังพรตัวผู้ก็จะมีรสขมมากกว่าเสลดพังพรตัวเมีย สรรพคุณของต้นเสลดพังพรทั้งตัวผู้ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับสรรพคุณของต้นเสลดพังพรทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยคือใช้สำหรับถอนพิษ พวกแมลงสัตว์ กัดต่อยหรือแม้แต่งูกัดก็เอาใบ มาประคบ บรรเทาอาการปวดได้ หรือแม้แต่โดนเงี่ยงปลาดุกแทงเข้าที่มือก็จะใช้ใบมาประคบลดอาการเจ็บปวดได้เช่นกันนอกจากนี้ก็ยังรักษาผื่นคันตามผิวหนังแก้โรคงูสวัดไฟลามทุ่งเริม แก้เบาหวานน้ำร้อนลวกยุงกัดริดสีดวง ใบยังสามารถเอามาทำเป็นน้ำมันเขียวได้อีกด้วย คนกินข้าวไม่ได้เจ็บท้องตาเหลืองตัวเหลืองก็ใช้เสลดพังพรรักษาได้เช่นกัน ข้อมูลจากมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมหรือหมอเขียว บอกว่าเสลดพังพรเนี่ยเป็นพืชที่มีฤทธิ์เย็น เอาไว้ดับพิษร้อนสำหรับการขยายพันธุ์ก็มักจะทำโดยวิธีการปักชำเป็นพืชที่ไม่ต้องการดูแลแต่ว่าถ้า ท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเองหรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ ที่จะซื้อได้ ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับแล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กัน ในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่ดี สำหรับ ผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะนอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้วถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดีคนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงามซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ